สวัสดีครับผมแอลที่ดินออนไลน์วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลกอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดงในเนื้อที่เจ็ดไร่นะครับเป็นที่ดินเปล่าขายยกแปลงอยู่ที่สองล้านห้าแสนบาทนะครับ เป็นแปลงนี้เลยก่อนอื่นเลยผมขอบอกทางที่จะมาก่อนไอ้ถนนที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือถนนเส้นสามสองศูนย์เก้าจากกาญจนบุรีไปอำเภอด่านมะขามเตี้ยแยกลงไปทางคอนกรีตนะครับไปที่ดินเราเนี่ยหนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตรนะครับถึงที่ดินเราเลยที่ดินเราเนี่ยมีหน้ากว้างอยู่หนึ่งร้อยสิบเมตรโดยเริ่มตั้งแต่เสาไฟต้นนี้ไปจนถึงต้นนี้เลยครับยาวลึกทางซ้ายชิดขอบป่าไปนะครับแปดสิบหกเมตร และยาวลึกทางขวาชิดดงอ้อยนะครับหนึ่งร้อยเมตรและตัดท้ายนะครับชิดดงกล้วยเนี่ยที่หนึ่งร้อยสิบเมตรครับจะมีเพื่อนบ้านอยู่ทางซ้ายและขวาแล้วก็ข้างในนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านเหมือนกันแล้วก็จะมีเสาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเราเนี่ยครับมีไฟฟ้าสามเฟสด้วย แต่ว่ามันมาสุดอยู่แค่ปลายแปลงที่ดินแล้วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า หรือดูคลิปอื่นๆได้ที่เอกที่ดินออนไลน์นะครับใน YouTube เลย สำหรับแปลงนี้ผมขอจบรีวิวแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ